ศึกแห่งศักดิ์ศรีคานะท้าชิงเพชรจีจ้า ลั่นขอแย่งชิงบัลลังก์ราชินีคิกบ็อกซิ่ง สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ คานะ โมริโมโตะ นักสู้เลือดซามูไรนะครับ ประกาศศึกใหญ่พร้อมถล่มเพชรจีจ้า ลูกเจ้าพ่อโรงต้ม กระชากเข็มขัดแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่ง รุ่นอะตอมเวท ในศึกเดือด ONE 172 ที่จะระเบิดความมันณไซตามะ ซูเปอร์ อารีนา ประเทศญี่ปุ่น ถ่ายทอดสดไปกว่า 195 ประเทศทั่วโลก วันที่ 23 มีนาคมนี้ อย่างเธอต้องเจอฉัน คานะมั่นใจเต็มร้อย เธอคือนักสู้หญิงที่พร้อมล้มราชินีคิกบ็อกซิ่งชาวไทย ด้วยดีกรีอดีตแชมป์K-1 ทัวร์นาเมนต์รุ่นฟลายเวทพร้อมประสบการณ์ป้องกันแชมป์ถึง 3 สมัย เธอคือยอดนักสู้ที่ทั่วโลกยอมรับ แม้เปิดตัวใน ONE ไม่สวยนักพ่ายอนิสสา เม็กเซน ไปในศึก ONE ลุมพินี 92 แต่เธอไม่ยอมแพ้ กลับมาผงาดคว้าชัยเหนือโมอา คามสัน สร้างโอกาสให้ตัวเอง จนได้ขึ้นสังเวียนใหญ่ครั้งนี้ การชิงแชมป์ครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเข็มขัด แต่มันคือศึกแห่งศักดิ์ศรี คานะจะได้ขึ้นชกในบ้านเกิดรอบ1 ปีครึ่ง งานนี้แฟนชาวญี่ปุ่นเตรียมส่งแรงใจเต็มอารีนา แต่ศัตรูของเธอคือเพชรจีจ้าแชมป์โลกสาวไทยที่แข็งแกร่งเกินต้าน ด้วยสถิติ 200 ไฟต์แถมยังพิสูจน์ฝีมือด้วยการเอาชนะอนิสสา เม็กเซน คนที่เคยโค่นเธอมาแล้ว และล่าสุดยังโชว์ฟอร์มดุดัน เดินหน้าถล่มเจเนทอสสอยเข็มขัดแชมป์ ONE Fight Night 20 ไปครองอย่างยิ่งใหญ่ คานะรู้ดีว่า ไฟต์นี้คือบททดสอบสุดหิน แต่เธอพร้อมแล้ว คานะได้กล่าวว่า ยิ่งคู่ต่อสู้แข็งแกร่ง ฉันยิ่งฮึกเหิม เพชรจีจ้าเก่งจริง แต่พลังน็อกเอาท์ของฉันเหนือกว่า และฉันคือคนเดียวในโลกที่จะล้มเธอได้ แฟนมวยห้ามพลาด ไฟต์นี้มีแต่ความเดือด ใครจะเป็นราชินีคิกบ็อกซิ่งตัวจริง เพื่อนๆคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สวัสดีครับ
Spit slow, spitting fast, I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want.